คุณกำลังรับชมคลิปคำทำนายดวงชะตากับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับคำทำนายในวันนี้หากคำทำนายใดที่ดีก็ขอให้เป็นดั่งพลังใจนะครับส่วนคำทำนายใดที่ไปในทิศทางที่ไม่ดีก็ขอให้ใช้เพื่อการเตือนสติและใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังอยู่เสมอครับ เชิญรับชมครับ
สวัสดีครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีเราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับว่าในช่วง 16 จนถึง 30 กันยายน 2568 นี้คนเกิดวันพฤหัสบดีนั้นจะมีดวงชะตาการงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักเป็นอย่างไรนะครับก่อนอื่นนะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้เลยนะครับเอาละครับเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับเปิดไพ่ขึ้นมาต้องบอกว่า 16 จนถึง 30 กันยายนนี้คนเกิดวันพฤหัสบดีมีไพ่8เหรียญครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงช่วงเวลาที่คนเกิดวันพฤหัสบดีนั้นดูจะยุ่งสักหน่อยนะครับกับเรื่องงานกับสิ่งต่างๆที่เข้ามานะครับบางคนอาจจะต้องทำงานหลายๆอย่างหรือว่าทำงานแทนคนอื่นก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่จะต้องวางแผนการทำงานให้ดีจัดสรรเวลาให้ลงตัวนะครับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายในเรื่องของการทำงานยังมีไพ่สเตรงนะครับหรือว่าหญิงสาวกับราชสีห์ขึ้นมาเราจะพูดถึงการเจออุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามารบกวนการทำงานสร้างความขุ่นข้องหมองใจให้กับตัวเราได้นะครับหรืออาจจะทำให้การงานที่ทำอยู่นั้นอาจจะมีความล่าช้าในบางเรื่องที่เรารอคำตอบหรือเรียกได้ว่าอาจจะเจอกับอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานที่ไม่คาดคิดก็ได้เช่นกันแต่เป็นช่วงเวลาที่เรานั้นสามารถที่จะผ่านมันไปได้นะครับขอเพียงแต่มีสติและปัญญาเท่านั้นเองนะครับในเรื่องของการทำงานนะครับสิ่งที่ต้องระวังมากๆเลยคือไพ่7ดาบครับไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของนะครับการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงาน ต้องเรียกว่าเป็นผลพวงจากการมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนะครับเพราะว่าไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่อาจจะ โดนนินทาว่าร้ายโดนให้ร้ายโดนใส่ร้ายป้ายสีการทำงานที่คนอื่นอาจจะทำผิดพลาดแล้วปัดความรับผิดชอบหรือว่าโยนความผิดมาให้กับเรานะครับหรืออาจจะเป็นลักษณะของการโดนขโมยผลงานก็ได้เช่นกันนะครับในเรื่องของการทำงานถ้าเป็นคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการต้องบอกว่าไพ่8เหรียญจะพูดถึงในเรื่องของการมีโอกาสที่จะได้ลองอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะครับหรือว่าแตกลายธุรกิจออกไปแต่ในขณะเดียวกันจะลงทุนจะทำอะไรก็แล้วแต่ต้องรอบคอบให้มากครับโดยเฉพาะในเรื่องของการเจรจาหรือว่าทำสัญญาหรือว่าเอกสารต่างๆนะครับจะต้องดูให้ดีนะครับระวังเกิดความผิดพลาดแล้วจะนำพามาสู่ความเสียหายได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนคนค้าขายต้องบอกว่าการค้าการขายในช่วง 16 จนถึง 30 กันยายนนี้เป็นช่วงเวลาที่การค้าการขายพอไปได้แต่ให้ระวังในเรื่องของการมีการโกงกันในร้านนะครับหรืออาจจะเป็นลูกจ้างนะครับหรือว่าหุ้นส่วนนะครับ โกงเราได้อันนี้อาจจะต้องรอบคอบในเรื่องบัญชีนะครับเพราะฉะนั้นคนค้าคนขายก็ต้องวางแผนในเรื่องของการทำงานให้เป็นระบบให้รัดกุมนะครับ ส่วนคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศพนักงานบริษัทหรือว่าเป็นลูกจ้างหรือว่าทำอาชีพอื่นๆนอกเหนือจากที่กล่าวมานะครับเป็นช่วงเวลาที่การงานมีเกณฑ์ได้ทำมากกว่า1อาชีพครับเรียกได้ว่างานประจำที่ทำอยู่ก็ดูจะไปได้สวยไปได้ดีมีความมั่นคงเจ้านายหัวหน้างานเห็นศักยภาพเห็นความสามารถ แต่ให้ระวังในเรื่องของนะครับการโดนคนที่เข้ามาในลักษณะของฆ่าน้องฟ้องนายขายเพื่อนนะครับหรืออย่างที่บอกตอนต้นคือในเรื่องของการ โยนความผิดปัดความรับผิดชอบนะครับอันนี้ต้องระวังให้ดีหรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่ต้องทำงานโคกันทำงานร่วมกันทำงานประสานกันแล้วทิ้งงานทิ้งหน้าที่ความรับผิดชอบทำให้เราเหนื่อยเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ กลับมาตรงจุดที่ว่ามีเกณฑ์ได้ทำมากกว่าหนึ่งอาชีพนั่นก็คือใครที่มีงานประจำอยู่แล้วแล้วกำลังมองหาในเรื่องของอาชีพเสริมอาชีพเพิ่มเติมนอกเหนือจากงานประจำที่ทำอยู่มีโอกาสได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆกับโอกาสหรือว่าข้อเสนอที่มีคนหยิบยื่นให้แต่ต้องดูให้ดีด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่าไพ่เจ็ดดาบจะเตือนให้ระวังในเรื่องของการโดนโกงหรือว่าการโดนหลอกได้เพราะฉะนั้นถ้าจะทำอะไรทำได้ไหมทำได้นะครับลงทุนอะไรลงทุนได้ไหมลงทุนได้นะครับเริ่มต้นกับอะไรเริ่มต้นไหมเริ่มต้นได้แต่ต้องเป็นสิ่งที่เรานั้นมีความรู้ความเข้าใจนะครับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างว่าดวงการเงินคนเกิดวันพฤหัสบดีนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับในช่วง 16 จนถึง 30 กันยายน 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับคนเกิดวันพฤหัสบดีในช่วง 16 จนถึง 30 กันยายนนี้ในเรื่องเงินเงินทองทองถือว่าดีทีเดียวนะครับมีไพ่10 เหรียญนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงความมั่งคั่งความร่ำรวยหรือการเงินที่ดีการเงินที่คล่องตัวใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาลำบากในเรื่องเงิน 16 จนถึง 30 กันยายนนี้จะหายใจหายคอได้โล่งมากขึ้นในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการมีรายได้เข้ามาหลายทางรวมถึงรายได้จากช่องทางใหม่ๆโอกาสดีๆในเรื่องเงินบางคนมีเกณฑ์ได้เงินมรดกหรือว่าเงินตกเบิกหรือว่าเงินอะไรที่รอคอยอยู่หวังไว้ว่าจะได้ก็มีเกณฑ์จะได้นะครับลงทุนทำอะไรในช่วงนี้ลงทุนได้ไหมไพ่ The Wheel หรือ Wheel of Fortune บอกว่าการลงทุนนั้นจะได้ผลกำไรที่ดีตอบแทนกลับมาแต่เนื่องจากว่าไพ่ใบนี้เนี่ยมันจะพูดถึงความโลภในใจเราด้วยเพราะฉะนั้นนะครับต้องพยายามถ้าจะลงทุนอะไรอย่าใส่ความโลภลงไปนะครับให้ประมาณตนให้ดีลงทุนในสิ่งที่ตัวเองมีความรู้ความเข้าใจนะครับไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดความเสียหายได้ง่ายๆเลยนะครับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายการเงินในช่วงเวลา 16 จนถึง 30 กันยายนนี้ถ้าที่ผ่านมาใครที่การเงินรั่วไหลเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่หรือมีมากก็ใช้มากมีน้อยก็ใช้หมดไม่ค่อยจะเหลือเก็บไพ่อัศวินแห่งคทาจะพูดถึงการเงินที่ดูจะมั่นคงขึ้นนะครับเป็นช่วงเวลาที่เก็บออมได้ดีขึ้นเก็บออมได้มากขึ้นนะครับรวมถึงเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่าจะมีรายได้มาจากการติดต่อสื่อสารเจรจาใครที่นะครับทำอาชีพเกี่ยวข้องกับการเป็นตัวกลางนะครับหรือว่าพ่อค้าคนกลางหรือว่าคนที่เป็นคนกลางนะครับในการซื้อขายก็ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่นะครับการเงินดีเป็นพิเศษเลยนะครับหรือใครที่ต้องทำธุรกิจที่หรือทำการค้าหรือทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆอย่างคนที่เป็นเซลล์นะครับหรือว่าคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรก็ตามโดยเฉพาะคนที่อาจจะเป็นไรเดอร์นะครับหรือว่าคนที่นะครับขนส่งสินค้าช่วง 16 จนถึง 30 กันยายนนี้ก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่เงินไหลเข้าครับ ส่วนใครที่กำลังตั้งใจจะมีบ้านมีรถนะครับเตือนไว้2ข้อเลยนะครับเนื่องจากว่าไพ่10เหรียญเนี่ยพูดถึงการที่จะมีบ้านมีรถได้สมหวังสมใจแต่เนื่องจากว่ามีไพ่เดอะวิลขึ้นมาเราจะเตือนว่าถ้าจะมีบ้านมีรถอย่าเกินตัวอย่าเกินพอดีหรือถ้าเป็นไปได้ใครมีเงินสดซื้อเงินสดดีที่สุดจะได้ไม่เป็นหนี้นะครับแต่ถ้าใครคิดว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเป็นหนี้นะครับแนะนำครับ ให้ดูเอาพอเหมาะพอสมพอดีกับกำลังที่เราไหวนะครับอย่าใหญ่เกินอย่าใหญ่ไป อย่าสร้างหนี้นะครับก้อนโตโดยที่ไม่จำเป็นไม่อย่างนั้นภายภาคหน้าอนาคตอันไกลจะเดือดร้อนได้นะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาโชคลาภกันบ้างว่าดวงโชคลาภคนเกิดวันพฤหัสบดีนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาโชคลาภของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับในช่วง 16 จนถึง 30 กันยายน 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงโชคลาภของคนเกิดวันพฤหัสบดีมีไพ่1เหรียญนะครับไพ่ใบนี้เป็นตัวแทนของความโชคดีอยู่แล้วและเมื่อขึ้นอยู่ในดวงโชคลาภเราจะพูดถึงการมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีโชคลาภได้และจะเป็นโชคลาภที่พลิกชีวิตได้ด้วยนะครับไพ่3ถ้วยเองเป็นตัวแทนของการมีข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองสิ่งที่หวังสิ่งที่อธิษฐานขอสิ่งที่รอคอยจะมาถึงนะครับโชคลาภของคนเกิดวันพฤหัสบดีจะมาจากไหนไพ่6เหรียญจะพูดถึงเกี่ยวพันกับการช่วยเหลือผู้คนนะครับของคุณนะครับโดยเฉพาะการช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนนะครับหรือว่าช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากหรือบุญกุศลที่เราเคยได้ทำได้สะสมมาถ้าเมื่อถึงเวลาโชคลาภจะมาครับในช่วง 16 จนถึง 30 กันยายนนี้ได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเคล็ดลับจากอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับช่วง 16 จนถึง 30 กันยายนนี้แนะนำให้คนเกิดวันพฤหัสบดีนั้น ทำบุญกับคนยากไร้หรือว่าคนด้อยโอกาสทั้งหลายนะครับหรือจะทำบุญด้วยการบริจาคหนังสือก็ได้เช่นกันเพราะหนังสือเป็นตัวแทนของปัญญานะครับการให้ผู้อื่นมีปัญญาก็เหมือนกับว่าการสอนเขาตกปลาทำให้เขานั้น หาเลี้ยงชีพหาตัวรอดได้นั่นเองครับเอาละครับ ดวงชะตาโชคลาภผ่านไปมาดูกันที่ดวงชะตาสุขภาพกันบ้างว่าดวงสุขภาพคนเกิดวันพฤหัสบดีนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาสุขภาพคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับในช่วง 16 จนถึง 30 กันยายน 2568 นะครับเปิดไพ่ขึ้นมาในเรื่องของสุขภาพนะครับไม่มีอะไรให้น่ากังวลใจมากนักนะครับมีไพ่ที่นะครับเป็นพลังงานดีๆพลังงานด้านบวกขึ้นมาก็จะว่าอย่างนั้นก็ว่าได้นะครับแต่ก็มีข้อควรระวังนะครับอย่างไพ่ราชาแห่งถ้วยเองเนี่ยก็จะพูดถึงสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีแต่ให้ระวังในเรื่องของ เรื่องของอาหารการกินหรือว่าโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับโรคอ้วนนะครับเพราะฉะนั้นช่วง 16 จนถึง 30 กันยายนนี้ใครที่นะครับก่อนหน้านี้ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะครับเริ่มวันนี้ยังไม่สายนะครับเพื่อสุขภาพที่ดีในวันพรุ่งนี้นะครับไพ่ราชาแห่งเหรียญก็เช่นเดียวกันพูดถึงการมีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ดีแต่ว่าเป็นช่วงเวลาที่ก็ต้องระวังในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บที่เกี่ยวข้องกับไขมันนะครับไม่ว่าจะเป็นไตรกลีเซอไรด์คอเลสเตอรอลหรือว่าไขมันในเส้นเลือดอันนี้อาจจะต้องระวังด้วยใครที่ไม่ค่อยได้ตรวจสุขภาพแนะนำให้ตรวจเลือดตรวจสุขภาพบ้างนะครับว่าไขมันในเส้นเลือดเราเป็นอย่างไรน้ำตาลในเลือดเราโอเคไหมนะครับ ตรวจดูหน่อยก็ดีโดยเฉพาะใครที่ไม่ค่อยได้ตรวจสุขภาพประจำปีนะครับแนะนำว่าควรทำนะครับ ไพ่ผู้รับใช้แห่งถ้วยไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังในเรื่องของช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนง่ายเครียดง่ายหงุดหงิดง่ายเพราะฉะนั้นถ้าโดยปกติแล้วในเรื่องของการอยู่บ้านหรือว่าอยู่ในที่ที่มันเป็นที่ส่วนตัวของเราก็อาจจะไม่เป็นไรแต่ถ้าอยู่บนท้องถนนนะครับก็ อาจจะต้องรู้จักควบคุมอารมณ์ให้ดีอย่าใจร้อนนะครับอย่าประมาทและถ้าอยู่ในที่ทำงานหรือว่าอยู่ในที่ชุมชนนะครับอันนี้ยิ่งต้องควบคุมตัวเองให้ดีเลยเพราะว่าการอยู่ในที่สาธารณะก็คือการใช้พื้นที่ร่วมกันกับผู้อื่นเพราะฉะนั้นเราให้เกียรติผู้อื่นก็เหมือนกับเราให้เกียรติตัวเองด้วยนะครับคนเกิดวันพฤหัสบดีทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาสุขภาพผ่านไปมาดูกันที่เรื่องสุดท้ายดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่าดวงความรักคนเกิดวันพฤหัสบดีนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัสบดีนะครับในช่วง 16 จนถึง 30 กันยายน 2568 ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงชะตาความรักคนเกิดวันพฤหัสบดีต้องบอกว่าในช่วง 16 จนถึง 30 กันยายนนี้นะครับคนเกิดวันพฤหัสบดีมีไพ่2ถ้วยครับไพ่ที่เป็นตัวแทนของความรักความผูกพันความปรารถนาดีความสุขใจหรือพลังงานดีๆพลังงานด้านบวกในเรื่องความรักก็ว่าได้นะครับเพราะฉะนั้นดวงความรักภาพรวมดูจะเป็นไปในทิศทางที่ดีใครที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์ผลิบานงอกเงยมีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับส่วนใครที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วนะครับไพ่อัศวินแห่งถ้วยจะพูดถึงการที่จะมีสถานการณ์ที่นำพามาซึ่งความโรแมนติกความหวานชื่นหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะได้คิดถึงวันเวลาดีๆที่มีร่วมกันก็ได้เช่นกันนะครับ ส่วนคนที่ช่วงเวลาก่อนหน้านี้ทะเลาะกันมีปัญหากันไพ่6ถ้วยจะพูดถึงการได้คืนดีได้ปรับความเข้าใจกันนะครับได้สะสางปัญหาได้เคลียร์ใจกันส่วนคนโสดจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ได้สละโสดนะครับไม่ว่าจะเป็นการกลับมาของคนรักเก่าได้ยินข่าวของคนรักเก่าหรือการได้เริ่มต้นกับคนรักใหม่นะครับมีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งครับเอาละครับดวงชะตาความรักก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ต้องขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวจองคิวสอบถามค่าครูได้ตาม LINE ID ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้คำทำนายก็เปรียบเสมือนเข็มทิศแต่ชีวิตเราเราต้องลิขิตเองบุญรักษาเทวาอวยพรคนที่เกิดในวันพฤหัสบดีทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
หากคำทำนายในวันนี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณ ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เป็นพลังใจดีๆให้กันนะครับ ขอบคุณครับ